Zombie Apocalypse.
สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่พลังงานบวกเอาใหม่นะ คราวนี้เอาใหม่นะที่รักลองกลับมาอยู่ในที่ของตัวเองดูนะคะ <laughs> สวัสดีจ้าที่รักค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงาน ถ้ามาตอนนี้ก็คือทั้งหวยทั้งหมดอะนะ เอาเป็นอย่างนั้นเลยนะที่รักนะ ถ้าอาจารย์นั่งตรงนี้ก็คือขอเป็นหวยด้วยเลยนะดีไหม เอาแบบนี้เลยไหมคะ <laughs> นะขออนุญาตลองส่องดูไมค์เปิดหรือยังอ๋อไมค์เปิดแล้วโอเค <laughs> มาแล้วจ้า ไหนๆก็มานั่งตรงนี้แล้วหวยไปเลยจ้านะเมื่อกี้กะว่าเอ๊ะเขาไม่พูดเรื่องหวยตอนโต๊ะกินข้าวเท่าไหร่ไม่อยากจะพูดนะคะ ตอนนี้คงต้องพูดแล้วล่ะค่ะนะคะ ภาพเสียงชัดเจนไหมเอ่ย นะคะ วันนี้อาจารย์ชัดไม่สะดวกในการนำสวดนะคะเดี๋ยวเจอคนสวยนะคะคนสวยมาพร้อมกับหวยนะที่รักนะโอเคไหมจ๊ะ สวัสดีที่รักค่ะ นะงวดนี้มานะคะงวดนี้มาจ้ะที่รักค่ะนะคะสวยน่ารักขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋า สวัสดีที่รักนะคะมาฟังหวยกันแล้ว ภาพเสียงชัดเจนไหมที่รักนะคะไม่เจอ2 วันไม่ได้หายไปไหนไปร้อยหินปีเสียนะคะ ใกล้หมดแล้วธรรมดาเป็นของ รับจองไว้เนี่ยจนถึงต้นเดือนหน้าถูกไหมอีก2 คืนเนี่ยอาจารย์เข้จะเป็นไทยแล้วนะคะจะเป็นไทยแล้วนะคะออเดอร์ใหม่จะได้รับแล้วนะคะออเดอร์เก่าเนี่ยพร้อมส่งอีก2 วันนะจ๊ะพี่จ๋านะคะอ้าวหวยมาหวยจ้าหวยเอาหวยจ้าหวยนะคะแหมนั่งตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามัน กระฉับกระเฉงนะคะ <laughs> ภาพเสียงชัดเจนไหมจ๊ะ ภาพเสียงชัดเจนไหมจ๊ะนะคะอ้าวหวยสูตรนะคะหวยสูตรของอาจารย์เข้เนี่ยนะคะ24 งวดผิดแน่นอน4 งวดถูกประมาณ20 งวดนะคะโดยประมาณนะอันเนี้ยไม่เข้ามาแล้ว3 งวดนะไม่เข้ามา3 งวดนะคะงวดนี้น่าจะเข้าแล้วนะคะ <laughs> นะคะแต่ว่า รอบนี้เข้าเลขทูปโอ้พี่นาสวัสดีค่ะพี่จ๋านะคะนะวันนี้อาจารย์ชัดไม่สะดวกในการนำสวดน้ำพริกอร่อยมากขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋าน้ำพริกอร่อยใครอยากได้ใครอยากกินน้ำพริก เมื่อสักครู่เนี้ยเห็นไหมจ๊ะส่วนในเรื่องของหวย ใครที่อยากได้เลขทูบนะคะอ่ะเดี๋ยวดูเลขทูบน้องไก่ค่อยๆหยิบเลขทูบให้พี่หน่อยลูกสาวตรงนั้นอะเห็นไหมจ๊ะอ่ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์เข้จะเทน้ำพริกให้ดูหลายๆคนหลายๆท่านบอกอยากให้เทให้ดูหนูค่อยๆยกนะลูกค่อยๆนะคะเดี๋ยวทูบร่วงนะคะลูกนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลขทูบก่อน เลขธูปนะ ใครๆก็อยากได้เลขธูปของอาจารย์ชัด แม่นเหลือเกินนะคะอันนี้แบบนี้ลูกเดี๋ยวหนูเอาถาดลงเอาไปลูกเดี๋ยวพี่เอานี่ไป ใครๆก็อยากได้เลขธูปของอาจารย์ชัดแม่นเหลือเกินนะคะ สำหรับหลายคนหลายท่านที่ไขว้อาจารย์เข้ขอโทษด้วยในที่อาจารย์เข้ไม่ได้ไขว้ถ้าใครไขว้ไปที่รักเห็นไหมมีเลขอะไรบ้าง79 79นะคะ579นะ3ตัวบางคนได้ตรงบางคนได้โต๊ดนะคะแล้วก็14ค่ะ14เห็นไหม เห็นไหมคะอันนี้จุดคนละวันนะคะแต่เราจะรวมกันให้รู้สึกว่ายอดเข้าชมตก 2-3 ล้าน 2-3 ล้านคนละมั้งนะคะอาจารย์เข้พลาดที่อาจารย์เข้ไม่ได้ไขว้ให้แต่พี่ๆที่มาดูเองย้อนหลังแล้วก็ไปไขว้กันเองนะแฟนเพจถูกเยอะมาก เยอะโคตรใช้คำนี้เลยนะคะตัวอาจารย์เข้กราบขออภัยที่ไขว้ให้ไม่ครบ แต่พี่ๆที่ได้ไขว้ไปแล้วแล้วก็ประสบการณ์ครั้งนี้ของอาจารย์เข้นะคะอาจารย์เข้ได้สัญญากับตัวเองไว้แล้วนะคะว่าจะไขว้ให้ครบทุกตัวทุกหางแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปเลขกันเรียกได้ว่าเป็นเลขเต็มๆอันนี้เดี๋ยวบอกก่อนนะว่าเป็นเลขเต็มๆนะคะที่หลายคนหลายท่านรอคอยเลขหวยนะคะ วันแรกเนี่ยอาจารย์ชัดจะจุดเลขนี้ค่ะอาจารย์ชัดจุดแท่งแรกก่อนจะได้715อาจารย์เข้จุดแท่งที่2นะคะในวันที่วันก่อนหวยออก1วันนะคะอย่างสมมุติว่าหวยออกวันที่1อย่างเดือนนี้จะจุดวันที่สมมุตินะคะนะหวยออกวันที่1เราก็จะจุดวันที่30กับ31หรือ29กับ30ค่ะทีละขาใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอันนี้เป็นเลขธูปซึ่งเป็นการเสี่ยงทายเดี๋ยวบอกก่อนนะเลขธูปจะเป็นเลขของการเสี่ยงทายนะคะแต่เราจะมีสูตรการคำนวณความน่าจะเป็น เนี่ยนะคะ ตั้งแต่อาจารย์เข้ให้มานะเพิ่งมีปีนี้แหละนะคะเข้ามาทีเดียวเลยใน8งวด8งวดรวดเลยนะคะนะแล้วมาผิด3งวดนะคะนะมาผิด3งวดนะภายใน24งวดเนี่ยถูกแน่นอนนะคะโดยประมาณ20งวดผิดแน่นอนอีกเหมือนกัน4งวดนะคะไม่ถูกทุกงวดนะคะไม่ถูกทุกงวดนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูธูปดูเลขธูปวันนี้นะคะดูคลิปย้อนหลังได้ในวันที่15 14 กับ 15 ที่ผ่านมาว่าเป็นจริงไหมนะพี่ๆเข้าดูได้นะคะอาจารย์เข้พูดเพื่อนะคะสร้างความมั่นใจว่าเอ้ยเราไม่ได้ลบคลิปย้อนหลังแล้วก็หลายคนหลายท่านค่ะนะคะสำหรับกระแสดราม่านะคะมีทั้งดีและไม่ดีดีก็คือขอบคุณงวดหน้าขอใหม่ไม่ดีก็คือบอกว่าเอ้ยเจ้าเป็นหยังเจ้าขึ้นมาบอกตอนนี้ออกเต็มๆเลยแต่ว่าเลขนะเจ้าขึ้นมาบอกตอนนี้เจ้าบอกตอนก่อนออกแล้วเพิ่นว่าจังสั้นวะ อาจารย์เข้จะบอกว่าอาจารย์เข้ไลฟ์ตั้งแต่วันที่14กับ15แล้วจ้ะพี่จ๋าแต่บังเอิญว่า Facebook เนี่ยนะคะพอมีพลังการแชร์เยอะๆเนี่ยพี่ๆเขาเพิ่งเห็นนะคะนะก็ฝากขอบคุณแฟนเพจเก่าที่แชร์ให้อาจารย์เข้กับอาจารย์ชัดดีมากๆฝากขอบคุณแฟนเพจใหม่นะคะที่เข้ามาเดี๋ยวเราก็จะทำความรู้จักและทำความเข้าใจกันว่าโอ้เขาเป็นประมาณนี้ในเพจเราเป็นประมาณนี้นะคะ นะมีคนบอกว่าเผลอหลับไปตอนไหนอดเลยนะคะอันนี้คือเลขธูปที่อาจารย์เข้บอกไว้นะคะนะดีมากๆเลยทีเดียวค่ะอาจารย์นะคะอ้าวส่วนวันนี้ใครที่อยากได้เลขสูตรอาจารย์เข้จะบอกเลขสูตรให้นะคะนะอาจารย์เข้จะบอกเลขสูตรให้นะคะเพื่อให้พี่ๆเนี่ยได้เข้าใจกันง่ายขึ้นส่วนสำหรับใครที่ตาดีมากๆเลยนะคะมองข้างหลังอาจารย์เข้ไม่แน่ใจนะว่าวันนี้รหัสเขาได้นี้ไหมนะคะใครอยากได้ค่ะพร้อมสร้อยอย่างที่อาจารย์เข้ใส่เป็นสร้อย choker นะคะถ้าอย่างที่อาจารย์เข้ใส่เลยเนี่ยรุ่นนี้จะอยู่ที่รหัสสอเสือเลข2ราคาจะอยู่ที่379 บาทถูกไหม379 บาทรหัสสอเสือเลข2มีแก้วนาคาด้านในเรียบร้อยทำพิธีที่คำชะโนดค่ะนะคะใครอยากได้พ่อปู่พญานาคสีเขียวนะถ้าใครอยากได้นะคะ รุ่นนี้พี่ๆตาดีเหลือเกินจุดอย่างเงี้ยมาหลายรอบแล้วนะคะก็จะอยู่ด้านหลังตลอดนะคะนะอันนี้ให้ดูเลขธูป เพราะว่าเราไม่ได้แตะต้องเลยเขาก็จะอยู่คงที่คงทนนะคะเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมพี่ๆเห็นไหมเดี๋ยวอาจารย์เข้ซูมให้ดูใกล้ๆค่ะเดี๋ยวรอกล้องนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้กล้องจับใหม่เห็นไหมจ๊ะ สำหรับใครที่ไขว้นะคะก็จะได้นะคะซึ่งอาจารย์เข้เจ้าตัวยอมรับว่าไม่ถูกแต่แฟนเพจถูกโคตรเยอะเลยค่ะพี่จ๋านะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเข้ามาแล้วนะคะใครอยากจะแชร์ไว้ดูก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยววันที่30กับ31นะคะเราจะจุดกันคนละ1ดอกค่ะนะคะเหมือนเดิมนะคะแล้วงวดก่อนนี้เราจะได้กันไปที่รู้สึกว่าจะเป็นหวยออก เมื่องวดที่แล้วน้องไก่หวยออกอะไรนะลูก
79ค่ะ
7
9แล้วก็41
4 1 1 4ใช่ไหม
14 79
แล้วก็งวดก่อนหน้านี้ลูกจำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมงวดนั้นก็เข้าเหมือนกันรู้สึกจะเป็น72ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่72ที่เป็นเลขทูปของเราที่เข้านะคะ นะอ้าวงั้นเรามาเริ่มต้นที่เลขสูตรก่อนนะคะเลขสูตรก่อนนะสำหรับใครนะ2ตัวเด่นจะออกแล้วค่ะนะคะให้ก่อนเลยนะคะนี่เป็นคนใจปั้มนะ ให้ก่อนเลย สวัสดีที่รัก2ตัวเด่นเนี่ยให้ก่อนเลยนะตัดสินใจให้ซะก่อนเลยนะคะ นะ คุณแม่แม่ขากระดาษปากกาพร้อมไหมคะอาจารย์เข้พร้อมแล้วคุณแม่แม่พร้อมไหม อาจารย์เข้รีบให้ก่อนเพื่ออะไรรู้ไหมที่รัก หาซื้อลอตเตอรี่เมื่องวดที่แล้วเลขของอาจารย์เข้ โอ้โห อั้นระเบิดเถิดเทิงเพราะฉะนั้นใครชอบซื้อลอตเตอรี่ฟังวันนี้แล้วไปซื้อลอตเตอรี่นะที่รักนะคะฟังวันนี้แล้วไปซื้อ ถ้ามีโอกาสเจออยากอุดหนุนลอตเตอรี่แม่ค้าเชิญได้เลยนะที่รักนะคะนะเพราะเดี๋ยวอาจารย์เข้จะมาเน้นให้อีกทีนึงแต่สำหรับเลขไหนที่โดนใจเรานะคะยัง ย้ำอยู่เหมือนเดิมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอาจารย์เข้คำนวณจากสูตรความน่าจะเป็นถูกถูกด้วยกันผิดผิดด้วยกันถูกถูกน้ำกันผิดผิดน้ำกันพ่อแม่พี่น้องนะ24 งวดผิดแน่นอน4 งวดถูกประมาณ20 งวดค่ะนะปีที่แล้วให้ไปนะคะ นะปีที่แล้วให้ไป19 งวดผิด4 งวดถูก15 งวดโอเคไหม ปีนี้หวยมาทั้งหมด39เพราะ6กับ9เป็นเลขเดียวกันในสูตรของอาจารย์เข้นะคะอาจารย์เข้เขียนให้พี่เพื่อพึงระวังเลขในวงเล็บคือเลขที่พึงระวังค่ะ งวด72ก็อั้นค่ะอาจารย์ใช่ไหมนะคะพี่ๆหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะคะนะ อ่ะพี่จ๋า วันนี้อาจารย์เข้จะให้สูตร2ตัวและสูตร3ตัวแต่2ตัวกับ3ตัวจะไม่ได้บอกหมดภายในวันเดียวนะเพราะอาจารย์เข้เคยให้เดี๋ยวบอกที่รักไว้ก่อนสวัสดีพี่มหาเศรษฐีที่เข้ามาทั้งหมด 1,400 กว่าท่านตอนนี้อาจารย์เข้เคยให้ใกล้ๆหวยออกทีเดียวที่รักพออั้นแล้วไม่มีใครได้ลอตเตอรี่เลยอาจารย์เข้ก็เลยทยอยให้เลขแต่เวลาตอนใกล้หวยออกเนี่ยอาจารย์เข้จะมาเน้นให้อีกทีแล้วจะวงกลมเน้นให้นะคะนะใครอยากได้ค่ะ36ระวังกระดกกลายเป็น9จะ6เป็น9จะกลายเป็น39ค่ะที่รักค่ะ39 5 7โอ้สงสัยวันนี้เราไม่มีรางวัลให้แฟนเพจนะแฟนเพจก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหแชร์ ช้าเลยนะคะ57ค่ะที่รักค่ะ57ทันไหม ทันไหมจ๊ะ สวัสดีที่รักนะ ตอนนี้เดินทางมา700กว่าแชร์แล้วนะคะ ใครอยากได้3ตัวตรงๆในเลขของสูตร3ตัวนะ3ตัวตรงหรือ3ตัว ท้าย รางวัลที่1เลขลุ้นมีสิทธิ์ลุ้นนะสูตรของอาจารย์เข้เนี่ยเลขลุ้น3ตัวท้ายรางวัลที่1เนี่ยมีแค่3หางเอง วันนี้ถ้าครบ 1,500 แชร์อาจารย์เข้ให้เลย1หาง ถ้าครบ 2,000 แชร์อาจารย์เข้ให้เลย2หาง ไม่ต้องมาบ่อยนะคะไม่ต้องเจอหน้าอาจารย์เข้บ่อยๆใช่ไหมที่รักใช่ไหมนะมา นะคะ วันนี้ให้เลยนะ เจอก่อนได้ก่อนนะคะ รับประกันความปังนะที่รักนะคะยอยักษ์เลข3คืออะไรยอยักษ์เลข3คือแผ่นยันนคราชนะคะเทวบารมีอันนี้เราเป็นเจ้าของบล็อกเองนะเราไม่ได้ซื้อมานะที่รักนะเราเป็นงานจ้างแกะบล็อกนะคะแล้วก็ทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยโดยพระเกจิชื่อดังนั่นก็คือหลวงพ่อ เกติวราเจ้าอาวาสวัดปารมีค่ะท่านติด1 ใน 10ของเอเชียนะคะอาจารย์เข้นิมนต์มาที่ร้านไม่ต่ำกว่า15 ครั้งแล้วนะคะนะอาจารย์เข้ดังเรื่องสาริกาด้วยนะคะนะแล้วก็พญานาคแล้วก็เครื่องรางของขลังเพราะว่านิมนต์พระจากต่างประเทศไปทำพิธีใครอยากได้ยอยักษ์เลข3เคยปล่อยสูงสุดอยู่ที่200วันนี้ให้59 บาทใครอยากได้รหัสยอยักษ์เลข3ค่าจะส่งชิ้นแรก50ชิ้นต่อไปชิ้นละ10 บาท นะคะ อ่ะ ครบหรือยังจ๊ะพี่จ๋า 1,863 แชร์แล้ว